สวัสดีครับ ผมนายสถาพร คณาฤทธิ์นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ครับก็วันนี้ครับจะเป็นการใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบเอ็ด ฮะ สองพันสิบ นะครับ ในการ มาวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากการเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เราก็เลือกไฟล์ส่วนประกอบในเลือกของในส่วนของล้อหน้าขึ้นมาครับ ครับ ต่อมาครับ เราจะ ไปที่ คำสั่งนี้ครับอ๋อไม่ใช่ครับ เดี๋ยวขยับซิโอเค เดี๋ยวไปที่คำสั่ง tool ครับ เลือก interference detection ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราเลือกอย่างนี้ก็เป็นชิ้นงานประกอบทั้งชิ้นนะครับ ก็เป็นชิ้นงานประกอบส่วนล้อหน้าครับ แล้วก็เลือก calculate ไปครับ ครับ พอเรากด การคำนวณมาแล้วครับ มันก็จะแสดงส่วนที่มันเกิดการทับซ้อนขึ้นมานะฮะ อย่างนี้ครับ ชิ้นแรกครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ อันนี้ครับ จะแสดงเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ครับ เป็นรอยแดงๆครับ ก็จะเป็นส่วนของตะเกียบหน้ากับสปริงนะที่เกิดการทับซ้อนกัน ครับผม อย่างอันนี้ฮะ คลิกไป นี่ฮะ จะเห็นเป็นส่วนข้างบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ คอจักรยานกับ hex screw ส่วนอันนี้ครับ ถ้าเกิดเรา กดด้วยคำสั่ง suppress ฮะ มัน ก็จะหายไปเพราะเพราะว่า คำสั่งจาก toolbox นะฮะ ชิ้นส่วนมาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะเกิดการทับซ้อนเป็นปกติอยู่แล้ว เราก็ กด ignore ไปก็ได้ครับ ก็อย่างนี้ครับ เลือก เลือกส่วนส่วนที่เรา ที่มันเป็นชิ้นส่วนที่เราไม่ ต้องการความละเอียดมากนักก็กด ignore ไปได้ครับ ครับก็ อย่างนี้ครับ ชิ้นนี้ กับชิ้นนี้ ไม่ใช่ ชิ้นนี้ครับ หนึ่งชิ้น อันนี้ไม่เอาเหมือนกันไม่สนใจมาก นี้ด้วย อันนี้ยางเหมือนกัน ครับ ก็จะสังเกตว่า จะเหลือแค่สองอันนะครับ ก็คือที่สปริงที่ ระหว่างสปริงกับตัวประคองครับ สปริงกับตัวประคองหน้าฮะ กับแล้วก็สปริงกับตะเกียบครับฝั่งนี้ เหลือแค่สองจุดครับ เราก็สามารถ <coughs> นำไป แก้ไขได้ครับ อย่างนี้ครับ ก็นำสปริงไปแก้ไขครับ ไป edit อะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่การใช้คำสั่ง interference detection ก็เป็นการตรวจสอบการทับซ้อนงานของชิ้นงานแล้วนำไปแก้ไขครับ ครับ ก็วันนี้ขอสรุปจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ